Hello ทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Dac Channel นะทุกคนอาจจะได้เห็นปกคลิปกันแล้วว่าวันนี้ผมจะมาสอนทำอะไร วันนี้ผมจะมาสอนทำดาบทูชิตะนั่นเอง เราไปเข้าขั้นตอนวิธีการขั้นแรกกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกอย่างที่คนทุกคนจะต้องมีก็คือเวล 2,000 เวลเลยนะ ถ้าใครยังไม่มีเวล 2,000 นี่ก็ยังทำไม่ได้เลยนะ ถ้ายังไม่มีเวล 2,000 ก็ไปฟาร์มกันก่อนเลย อย่างที่เราจะต้องมีก็คือฮาคิสีกับเวลที่ 2,000 นะทุกคน เราเนี่ยจะต้องวิ่งไปกดฮาคิสีเนี่ยจะให้เพื่อนมากดก็ได้หรือจะหาตามเซิร์ฟก็ได้แต่ตามเซิร์ฟผมไม่แนะนำนะเพราะว่าจะมีคนมาตี ถ้าทุกคนมีแล้วก็วิ่งตามมากดจุดต่างๆเลยนะ จุดสีขาว จุดสีแดงแล้วก็จุดสีชมพูมีอยู่ 3 ที่นะทุกคน เข้าสู่ขั้นตอนหาถ้วยกันเลย นี่เรามาคุยกับ Elite Hunter ในเกาะกลางของโลก3นะทุกคน คุยเสร็จให้เราไปล่า Elite ตามเกาะต่างๆนะทุกคนถ้าล่าได้แล้วมันก็จะมีถ้วยแบบนี้ให้เราได้เลย มันจะเขียนว่า God Chalice นะ วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการเก็บกล่องต่างๆนะทุกคน แล้วก็ถ้าเราจะมาเสกแอดมินเนี่ย ให้เราเอาถ้วยมากดฮาคิให้พร้อมแล้วเราก็มาเกาะกลางเสกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนวิธีการทำทูชิตะได้แล้วนะครับ ทุกคนให้เราหาของที่ใส่แล้ววิ่งเร็วอย่างหมวกนักบินเนี่ยหรือทุกคนไม่มีก็อะไรก็ได้ที่มันวิ่งวิ่งเร็วๆให้เราวิ่งไปเกาะไฮด้าหรือเกาะแฮนค็อกได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่ตีแอดมินก็จะวาร์ปไม่ได้นะตรงนี้ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยก็รีบวิ่งตามผมมาเลยนะนี่เราวิ่งมาเลยวิ่งวิ่งอย่างเดียวนะฮะนี่วิ่งมาตรงน้ำตกนะครับ ทุกคนต้องวิ่งตามผมมานะ เพราะว่าทางเข้าอยู่ที่เดียวเลยนี่ทุกคนก็ใช้ skill มีอะไรก็พุ่งมาตามมานะครับ เพราะว่าถ้าแอดมินเกิดมีเวลาแอดมินจะจำกัดนะครับ ที่แอดมินจะหายไปนะครับ แล้วเราก็ต้องวิ่งขึ้นไปเราต้องหาสิ่งของที่สามารถทำลายกำแพงได้นะครับ นี่เราร่วงลงมาปุ๊บกระโดดเข้ามาทางนี้ปุ๊บเราก็จะเจอกับประตูให้เราใช้อะไรก็ได้ยิงให้มันแตกนะครับ แล้วเราก็จัดการมอนที่อยู่ควบคุมดาบเอ็นมานะครับ หรือยามานั่นแหละครับ เราจัดการให้หมดเลยครับ จัดการจัดไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะให้ครบทุกตัวนะครับ แล้วเราก็หันมาดูมุมมองนี้นะครับ มันจะอยู่ซ้ายมือครับ จะเป็นแท่นน้ำตกที่อยู่ซ้ายมือ มันจะมีรูให้เข้าไปนะครับ ให้เรากระโดดไปหรือใช้ skill เข้าไปนะครับ เวลาเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมีทางแบบนี้นะครับ ให้เราเดินมาปุ๊บ แล้วจะเจอประตูสีขาวให้ทุกคนวิ่งเข้าไปเลยนะครับ ในคลิปจะไม่เห็นเพราะว่าเราไม่ได้เสกแอดมินนะครับ หลังจากเราเข้ามาแล้วเนี่ย ตรงนี้คือที่แรกครับ ให้เราวิ่งตรงมาเลยนะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ ขวามือนะครับ วิ่งตรงมาเลี้ยวขวานะครับ เราจะวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ ออกจากจุดมาเลี้ยวขวาครับ วิ่งตรงมาแล้วเราก็จะเห็นทางนะครับ ให้เราเลี้ยวขวาอีกทีนะครับ เราจะเจอต้นไม้ต้นนี้นะครับ ให้เราโดดขึ้นต้นไม้ไปเลยครับ แล้วเราก็โดดเข้ามาในรูเล็กๆนี่นะครับ มันจะจุดที่1แล้วนะครับ และให้เราหันซ้ายนะครับ จุดที่2คือตรงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตามทางไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไอ้ทางนึงอย่าเพิ่งไปนะครับ ตรงมาเรื่อยๆจนเจอว่าต้นไม้ต้นนี้นะครับ เจอเสร็จปุ๊บนี่จะเป็นเสาต้นนี้นะครับ ออกจากห่างมาไม่ไกลมากจะได้จุดที่2แล้วก็เราก็วิ่งกลับไปตรงทางดินที่เดิมนะครับ นี่เราวิ่งเข้ามานี้เลยนะครับ วิ่งเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีจุดสังเกตอยู่2จุดนะก็คือให้เราวิ่งเลยคนจุด save นะครับแล้วเราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นเนี่ยครับจุด save แล้วเราจะเห็นเห็ดม่วงนะครับ เราให้วิ่งไปต้นไม้ที่ใกล้เห็ดม่วงนะครับ ตรงนู้นนะครับ นี่ครับจะคือต้นนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะอยู่ใกล้เห็ดม่วงที่สุดนะครับ ให้เราไม่โดด2อันนี้นะครับ เราข้ามไปครับเราโดดอันที่สูงที่สุดครับ มันจะอยู่อันที่สูงที่สุดนะครับ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่3นะครับ หลังจากนั้นได้คนที่ save ไว้แมนชั่นก็ ไปได้เลยนะครับ กด warp กลับแมนชั่นแล้ววิ่งไปได้เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ save ก็วิ่งตามผมมานะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่ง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 กลับไปแมนชั่นนะครับ มี skill อะไรใส่ให้หมดนะครับ ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ พอเราถึงหน้าแมนชั่นปุ๊บให้เราวิ่งเข้าแมนชั่นไปเลยนะครับ นี่วิ่งตรงมานะครับ วิ่งตรงมาตรงนี้แล้วก็ วิ่งลงมาเราเห็นขวามือนะครับ เราเลี้ยวขวาไปครับ นี่เราโดดขึ้นต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับเราก็โดดขึ้นเห็ดครับ เพื่อไปจุดที่4ครับ นี่ครับ แล้วเราก็ขึ้นไปตรงช่องมะละกานี่นะครับ วิ่งเข้าไปนะครับ มันจะมาโผล่ตรงจุดที่4พอดีนะครับ นี่มันจะมาโผล่ตรงเรือซากเรือนะครับ ให้เราคบพงมาจุดตรงนี้นะครับ นี่จุดตรงนี้ปุ๊บวิ่งกลับไปที่เดิมเลยครับ วิ่งกลับไปวิ่งกลับไปที่เดิมเลย ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นซ้ายมือนะครับ ให้เราไปซ้ายมือนะครับ เราตรงไปซ้ายมือปุ๊บเราจะเห็นบ้านหลังคาแดงนะครับ นั่นคือจุดที่5นะครับ นี่ครับพอเรามาปุ๊บเราจุดคบเพลิงที่5ปุ๊บเราก็สามารถตีบอสเรียวมะได้เลยนะครับ
Wow.
หลังจากเราจุดเสร็จเนี่ยให้เราวิ่งไปตีเรียวมะได้เลยนะครับ วิ่งตามผมมาครับ วิ่งกลับไปที่เดิมนะครับ วิ่งกลับไปที่จากจุดที่เราไปจุดคบเพลิงจุดแรกเลยนะครับ วิ่งไปเลยนะครับ หลังจากเรามาถึงแล้วเนี่ยให้เราตรงเข้าไปเลยนะครับ นี่มันจะมีห้องของบอสเรียวมะอยู่นะครับ หลังจากที่เราทำแล้วประตูเนี่ยมันจะเปิดนะครับ คนที่ยังไม่ทำก็ยังไม่เปิดนะครับ ให้เราเข้าไปตีบอสเรียวมะเพื่อเอาดาบซูชิตะได้เลยนะครับ เอาละก็จบกันไปแล้วนะครับ การสอนทำดาบซูชิตะในคลิปนี้ใครทำได้ไม่ได้คอมเมนต์กันมาด้วยเด้อไปละทุกคน